ไหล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 
เบรกเรือแล้วถอยหลัง เอ้า
ไม่ยาวอะไม่ยาวไม่ใหญ่น่าจะไหล
ไม่เป็นไรปล่อยไปก่อนปล่อยได้ปล่อยมา
เดี๋ยวไปเก็บว่าชุก
เขาบอกว่าเชือกมันยาว
ที่เรือลำเล็กสีฟ้าตรงเส้นชัยตรงกอไผ่นะเอาได้ไหมนะ คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายนะ
กูภัย
ออก
เหลือหางไวๆไม่รักตัวกลัวตายหลบไปเหลือแข่งแม่งแทงไส้ไหลนะเว้ยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงกระทิงแดงเพชรนาวาร่องน้ำแดงสวนนาเลขาไอตีว่ายังไงไอตีน้องพี่ไอตีไอชัยลูกพ่อไล่บทไล่เบียดขึ้นมาแต่มองตามสายตาเรือมหากอไผ่แรงจะแสงขึ้นมาจะแสงขึ้นมาแต่มองตามสายตาเรือเกตเอในน้ำเรือจังหวัดพิจิตรหรือว่าเรือตัวเรือเรืองแสงสุโขทัยแต่พี่พายเกตเอจังหวัดพิจิตรนี่คือพันแสงพายบี้กับสุวรรณเลขาเอาละเว้ยถ้าอย่างนี้แล้วก็ท็อปเอ้ยดูตอนต่อไป
ว่าแล้วอาทิตย์ที่แล้วหมดความมันมาจากบ้านนายกบุญมีแก้วกระพลอาทิตย์นี้มามันต่อบ้านสจตองกับบ้านป่าเทพเอาละโว้ยถ้าอย่างนี้ภาคเรือเหนื่อยอีกแล้วเพราะว่าเรือมันทุกเที่ยวดูตามสายตากระทิงแดงทีมงานตีเพชรหรือว่าเพชรตีไม่มีวันตายชอนน้ำชัยเที่ยวนี้จะหนีออกไม่ออกหนีได้ไม่ได้ในเมื่อระดีสุวรรณเลขาจะไล่บี้ทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันไม่รู้ตีตาตองตองตาตีแต่ต่างคนต่างคอใครจะไม่ใช้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงกระทิงแดงเพชรนาวามาเริ่มล้ำนำมาดูซิว่าสุวรรณเลขาสุวรรณเลขาไล่ขังไล่ขับไล่ขังดูซิว่าตามทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันทันไม่ทันระยะสุดท้ายประมาณเจ็ดสิบเมตรเอาไว้ต่างคนต่างพายต่างคนต่างคนต่างคนต่างกันต่างคนต่างเบียดเอาไว้ตีไล่เบียดตีไล่เคาะตีไล่เบียดตีไล่เคาะไล่เบียดขึ้นไปจะตามทันหรือไม่เอากระทิงแดงไม่เอามาไล่เบียดกระทิงแดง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 บี้กระทิงแดงบี้กระทิงแดงบี้สุวรรณเลขาดีเข้า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอีกแล้ว
เส้นชัย
ลิเก
อะเฮืออะเฮือ
อะเฮือโอ้ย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 
อะไรไม่ได้ เอาอีกแล้วพี่น้อง ผมต้องร้องอีกแล้ว เพราะมันมัน ว่าเจ๋ง และมันเก่งและมันแจ๋ว พายกันมาแล้วเร็วรี เดี๋ยวดูสิครับ ที่เขา เอาเดียวดูสิครับอะไรจะนับลำไหน ใครจะลื่นไหล อ่อนล้า ฟังกันเลยหนอ บอกกันเลยนะ บอกกันเลยหนอเอ้ยเอาเลยนะ บอกกับนายนะ เที่ยวนี้ เอาบอกกับนายนะ เที่ยวนี้ แม่ช่อมะกอก แม่ดอกชบายกทองสุวรรณเลขาทันท
ครับกรรมีการยกธงน้ำเงินกรรมการยกธงน้ำเงินยกธงน้ำเงินครับสุวรรณเลขาสุวรรณเลขาชนะครับในเที่ยวนี้
ครับ
นะครับเป็นเรือยาวเล็กสายบี
จริงๆสนามเราไม่ได้แข่งให้มันมืดมันค่ำ
ครับ
นี่เป็นเกมของสจวิจักรโพใบ
ถูก
กลัวไม่มีเรือดูตอนเย็น
เย็น
มันเป็นเกมลูกพี่เรา
มันเป็นไปตามเกม
ถูกเพราะเราวางแผนไว้แล้ว
เราเราพักให้ชั่วโมงครึ่ง
เพราะเราจอมวางแผน ให้มันแข่งเย็นๆ จะได้มาแดดล่มลมตก
คู่นี้ทั้งคู่ลงพายแล้ว
บรรยากาศ
สุวรรณเลขากะจะกระซวกไส้กระทิงแดง
ขอบคุณทีมงานเรือ
แต่ แต่กระทิงแดงจะไล่ขวิดสุวรรณเลขา
เอาไปไป
ยังไงครับผู้ใหญ่ครับ
ไม่มีอะไรว่าไปพอดีผมจะขอบคุณเรือทั้งแบน เพราะเขาเร่งทำเต็มที่ครับสจขวัญ เพื่อไม่เกิดปัญหากับคู่นี้เพราะคู่นี้มันใส่กันเต็มพิกัดแน่
เที่ยวนี้เป็นเที่ยวอันตรายในวันนี้อีกด้วยครับ
ขอบคุณครับเที่ยวสุดท้ายก็คือเที่ยวที่หกสิบห้า ชลวันชลวันกลางครับ
ได้บาย
ได้บายแล้วนะครับไม่ต้องขึ้นไปพายชลวันสอง
อาชลวัน
นี่
ชลวันสิงห์นิโอสองครับได้บายจากธนากรแล้วครับท่านนายกครับ
นิ่ง นิ่งแล้วเรือยาวใหญ่ชาละวันรีบข้ามไม่ไหว ไอ้คู่น้อยมันจะมาแล้วลูก
ไอ้นุ่มไม่เอาจริงๆด้วย
ให้ไหวลูกให้ไหวชาละวันใหญ่ไม่ไหวลูก
แล้วก็ไปช่วยชลวันกลางยกเรือขึ้นด้วยเขาบายไปแล้ว
ใช่ ชลวันกลางนั้นได้บายไปแล้วนะครับ
เออพักผ่อนพักผ่อนไอ้หนู
ไอ้มึงมึงติดทหารได้ไงวะเนี่ยหน้าอกได้ไหมมึงเนี่ย
วะมันอยู่ใกล้บ้านทหาร
เนี่ย
แล้วมัน
แล้วฟันมันแล้วแม่งฟัน
แล้วฟันไม่มีพี่ท็อป
มัน มันไม่ได้ติดทหารอะไรเนี่ยมันติดคุก
แล้วอายุเท่าไหร่เนี่ยมึงเนี่ยเขื่อนหน้าไม่มีเลยเนี่ย
แล้วแม่งฟันหล่อด้วยนะกว่าเล่นเยอะ
อ่ะมาดูเรือคู่นี้เราเหลืออีกสามเที่ยว
เอาละ
นะฮะไม่มีอะไรพลิกโผนะครับ
อือหือ
อีกสามเที่ยวนะครับเราจะพักผ่อนกันแล้วพรุ่งนี้นะครับแปดโมงเช้านะครับเรามาพบกันที่นี่นะครับแล้วพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเราจะมีการถ่ายทอดสดช่องห้า
เอส ดี
เอส ดี
เฮชัว
นะครับกดเลขห้า สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
บ่ายสองโมงครึ่งภาษาชาวบ้าน
ครับ ใช่
ลงพายแล้ว
อ๋อ
ออก
ออก
มาแล้
เหนียวทันใจไวทันตามมาแล้วเว้ยไม่เสียเวลาแดดล่มลมตกสจวิจักรโพใบบอกว่าตอนเย็นโกจะไม่มีเรือเล่นไม่มีเรือพายใจคู่นี้ซัดกันมานัวเนียเลยเว้ยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือนี้ไม่ธรรมดาสุวรรณเลขาล่องน้ำแดงพายกับล่องน้ำน้ำเงินเรือกระทิงแดงเพชรนาวาเอาเลยฝีพายเกตเอในจังหวัดพิจิตรในน้ำเรือพันแสงไล่บอลเลยพี่พายแรงแสงจี้สุวรรณเลขาจะหนีพ้นกระทิงแดงจะตามทันหรือไม่ทัน
ว
ทันไม่ทันทันไม่ทันเอาแล้วโว้ย ไล่โดนชนดะไล่ป่าชาดาประจันบานในระยะสุดท้ายบ่ายๆเย็นๆตอนใกล้จะเลิกเอาแล้วโว้ยดูสิว่าเรือดีล่องน้ำแดงสุวรรณนเลขาสุวรรณนเลขาอยู่ในร่องน้ำแดงส่วนร่องน้ำน้ำเงินในขณะนี้กระทิงแดงผู้กองสวัสดิ์เพชรบุรีขนมหม้อแกงจะกระจุยและจะกระจายหรือไม่
ดูสิว่าเขาว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนั่นคือกระทิงแดงเพชรนาวาที่อยู่ล่องน้ำมาส่วนล่องน้ำแดงสวนสุวรรณเลขาสูสีดูนี่แต่คนแต่คนตีตาตองตองตาตีไข่เป็นใคร
โอ
ร้อยแปดสิบเมตรสุดท้ายร้อยแปดสิบเมตรสุดท้ายเอาไว้เฮโลสารพาสารพาเฮโลกระทิงแดงเพชรจังหวะกระทิงแดงเพชรจังหวะไล่กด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 หัวเรือไล่เบียดกันขึ้นมาเอาด้วยสุวรรณเลขา
เอาละโอ้ยเลขานาวะเลขา
นาวา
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 เลขา
นาวานาวา
เลขา
โอ้เส้นชัย
กรรมการ ยกธงตัดสินในเรือที่ชนะล่องน้ำ
น้ำ
น้ำเงินครับกระทิงแดง เพชร นาวา
โอ้โหพี่โบนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ ระหว่างคุณฤทธิ์กับดอกประดูแม่โขงเอกนาวากับแม่เหลืองทองครับให้ผู้จัดการมาจับฉลากนะครับ เพื่อจะไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบเพราะว่าเราพายเที่ยวเดียวนะครับมันมีผลนะครับผู้จัดการขุนฤทธิ์ ผู้จัดการดอก